ส่วนงานนี้นะคะทำเอาแฟนๆเนี่ยเป็นห่วงเป็นอย่างมากเลยนะคะหลังพิธีกรชื่อดังอ๊อกกีรติค่ะเกิดอาการแพ้อาหารแบบรุนแรงมากๆเลยนะคะจนหายใจไม่ออกต้องถูกหามส่งโรงพยาบาลเป็นการด่วนเลยส่วนนักร้องลูกทุ่งสาวเสียงดีอย่างฝนธนสุนทรค่ะก็ได้ออกมาประกาศแล้วว่าตัวเองเนี่ยติดเชื้อโควิด สิบเก้า ค่ะ พิธีกรอารมณ์ดีอ๊อกกีรตินะคะได้ออกมาแจ้งข่าวอาการป่วยของตัวเองผ่านทาง ไอ จี ค่ะด้วยการโพสต์ภาพนะคะที่ตัวเองเนี่ยกำลังใส่ชุดคนไข้นอนอยู่บนเตียงโรงพยาบาลแบบนี้นะคะพร้อมบอกว่ารอดจากโควิดแต่ว่ามาจบที่แพ้อาหารค่ะต้องแอดมิดด่วนเลยเพราะแพ้บางอย่างที่ยังระบุไม่ได้อาการเกิดขึ้นเร็วมากตาบวมมากแล้วก็คันกระจายไปทั่วตัวเลยนะคะแต่ว่าไม่มีผื่นค่ะจากนั้นจมูกปากแล้วก็มือเนี่ยเริ่มบวมตามมาหายใจได้ช้าลงพอเริ่มมีน้ำมูกก็เลยตรวจ เอ ที เค แต่ว่าผลเป็นลบนะคะสุดท้ายต้องหายใจทางปากโชคดีค่ะถึงมือคุณหมอทันพร้อมขอโทษแล้วก็ขอบคุณทีมด้วยนะคะที่ช่วยเหลือแก้ไขให้การทำงานเนี่ยไปต่อได้ค่ะและขอบคุณทุกข้อความทุกกำลังใจที่ส่งมาให้ค่ะ